ใช้ นะครับโครงเล็กนะครับ ไข ไขออกนะฮะจะมีสกรูอยู่สองตัวนะครับ นะครับ หมุนหมุนหมุนออกออกมาเลยนะฮะ คลายออกมาสองตัว เสร็จแล้วเราดันตัวนี้ดันตัวนี้นะครับ ออกไปด้านนี้นะครับ อ่า อันนี้ผม สมมติว่าผมไขออกแล้วนะครับ ส่วนในตัว ไอตัว ตัวนี้ฮะ เนี่ย ตัวตัวนี้นะครับวิธีเอาออกก็คือ ต้องหาไขควงเล็กนะครับ ไขควงเล็กเนี่ยฮะ จิ้มจิ้มเข้าไปในรูนี้นะครับ อันนี้หัวมือนี่กดเอาไว้นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้ฮะ นี่ครับ แล้วเราก็จะ เนี่ยคลายออกมาได้ครับ นะครับไม่ยากนะครับ แล้วจากการเปลี่ยนครับถ้าตรงนี้ถ้ามัน มันลำบากใช่ไหมครับเราก็ปลดสปริงตัวนี้ออกครับ ปลดสปริงสปริงตัวนี้นะครับ ปลดสปริงเนี้ยเนี่ย เนี่ย ปลดสปริงตัวนี้ออกนะครับ ครับ